สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ หลังจากที่นะครับนักเรียนได้นะครับรู้แนวทางในการเรียนนะครับวิชาคณิตศาสตร์ 3 นะครับว่า สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ 3 นั้นเราเรียนอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบก่อนเรียนไปนะครับ ก็จะเข้าสู่ในหัวข้อหน่วยที่ 1 นะครับ เลขยกกำลังนะครับ ก่อนอื่นนั้นเราจะขอทบทวนนักเรียนนะครับ เกี่ยวกับ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับ ขอย้อนความรู้พื้นฐานเดิมที่นักเรียนมีตั้งแต่ม.ต้นก่อนนะครับ กำหนดผลคูณของจำนวนต่อไปนี้นะครับ2คูณ2คูณ2และก็คูณ2นะครับ จะเห็นว่า มี2คูณกันอยู่ทั้งหมด 4 จำนวนหรือ 4 ตัว นะครับ เราก็สามารถจะเขียนอยู่ในรูปของ 2นะครับ อ่านว่า 2 ยกกำลัง 4 นะครับ ถ้าหากว่า a เป็นจำนวนจริงนะครับ และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือว่า a กำลัง n นั้นเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัวนี้ครับ นั่นหมายความว่า a คูณ a คูณ a คูณไปเรื่อยๆจำนวนทั้งหมด n จำนวนครับ คูณกัน n จำนวนนะครับ เราเขียนสัญลักษณ์คือตัวนี้นะครับ ซึ่ง a ตัวนี้เราเรียกว่า เลขฐานนะครับ n ตัวนี้เราเรียกว่า เลขชี้กำลัง เพิ่มเติมนะครับ a ยกกำลังศูนย์ จะมีค่าเป็น 1 ครับ อะไรก็ตามนะครับที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเป็น 1 ครับ ยกเว้น0กำลังศูนย์มานิยาม เพราะฉะนั้น a ยกกำลังศูนย์จะเป็น 1 เมื่อ a ไม่เท่ากับ0นะครับ a จะเป็น 0 ไม่ได้ นะครับ ถ้า 0 ยกกำลังศูนย์เราจะไม่นิยามนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ a ยกกำลังลบ n เราจะทำเลขชี้กำลังให้เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้น a กำลังลบ n เราจะเปลี่ยนเป็น1ส่วน a ยกกำลัง n นะครับ เช่นเดียวกันครับ a ต้องไม่เป็น0ยกตัวอย่างนะครับ 3 ยกกำลัง4ก็คือ3คูณกัน4จำนวนนะครับห้ามอ่านว่าห้ามบอกว่า3คูณกัน4ครั้งนะครับ จำนวนครั้งให้เราดูที่เครื่องหมายคูณนะครับเครื่องหมายคูณมีอยู่3ตัวเราเรียกว่า3คูณกัน3ครั้งแต่ มี3อยู่ด้วยกันทั้งหมด4จำนวนเราจะเรียกว่า3คูณกัน4จำนวนนะครับ เราสามารถหาคำตอบได้คือ81นะครับ ลบ2ยกกำลัง3ก็คือลบ2คูณกัน3จำนวน ซึ่งมีค่าเท่ากับ ลบ8นะครับ2ส่วน3ทั้งหมดกำลัง3ก็คือ2ส่วน3คูณกันทั้งหมด3จำนวน เวลาคูณเศษส่วนคือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเพราะฉะนั้นจะได้เป็น8ส่วน27นะครับ ลบ2ยกกำลัง0อะไรก็ตามที่ยกกำลัง0มีค่าเป็น1ยกเว้น0กำลัง0เพราะฉะนั้นลบ2กำลัง0มีค่าเป็น1ครับ2ยกกำลังลบ3เลขชี้กำลังเป็นจำนวนลบเราก็จะเปลี่ยนให้เป็น1ส่วน2ยกกำลัง3ซึ่งมีค่าเท่ากับ1ส่วน8นะครับ อันนี้นิยามนะครับนิยามที่สำคัญก็คือ a ยกกำลัง0จะมีค่าเป็น1เมื่อ a ไม่เท่ากับ0นะครับและ a กำลังลบ n จะเท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n เมื่อ a ไม่เท่ากับ0เช่นเดียวกัน คราวนี้นะครับให้นักเรียนดูทฤษฎีบท นะครับหรือที่เราเรียกว่าสมบัติของเลขยกกำลังนะครับ ถ้าเราให้ a b นะครับเป็นจำนวนเต็มที่ไม่เป็น0และ m n เป็นจำนวนเต็มนะครับ ทฤษฎีบทที่1นะครับสมบัติข้อที่1บอกว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ได้ a ยกกำลัง m บวก n นั่นหมายความว่า ฐานเดียวกันนะครับคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับยกตัวอย่างนะครับ 2กำลัง3คูณ2ยกกำลัง2นะครับฐานเดียวกันคูณกันจากเลขชี้กำลังมาบวกกันกลายเป็น2ยกกำลัง3บวก2ซึ่งมีค่าเป็น2ยกกำลัง5 A ยกกำลัง m ทั้งหมดกำลัง n ได้ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับเป็นเลขชี้กำลังซ้อนกันให้เราเอาเลขชี้กำลังแจกแจงเข้าไปคูณครับยกตัวอย่างเช่น2กำลัง3แล้วทั้งหมดยกกำลัง2นะครับเอาเลขชี้กำลังเข้าไปคูณครับเป็น2ยกกำลัง3คูณ2เป็น2ยกกำลัง6นะครับ สมบัติก้าวที่3นะครับฐาน นะครับเป็นผลคูณของ2จำนวน นะครับ A คูณ B ทั้งหมดยกกำลัง n ได้ A กำลัง n คูณ B ยกกำลัง n นั่นหมายความว่าเราจะเอาเลขชี้กำลังแจกแจงเข้าไปคูณด้านในนะครับยกตัวอย่าง2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง5เราก็เอา5แจกแจงเข้ามาข้างในกลายเป็น2กำลัง5คูณ3ยกกำลัง5นะครับ มาดูสมบัติข้อต่อมานะครับ A ส่วน B ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ A กำลัง n ส่วน B ยกกำลัง n เช่นเดียวกันเมื่อกี้นะครับสมบัติข้อที่3เป็นผลคูณเพราะฉะนั้น สมบัติข้อที่4นะครับ อยู่ในรูปของผลหาร นะครับ ยกตัวอย่าง2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง5เพราะนั้นเราสามารถเอาเลขชี้กำลังแจกแจงเข้ามากลายเป็น2กำลัง5ส่วนด้วย3ยกกำลัง5ครับ สมบัติข้อที่5 a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n นะครับฐานเดียวกันหารกันให้เราเอาเลขชี้กำลังมาลบกันยกตัวอย่างเช่น2กำลัง5หารด้วย2ยกกำลัง3นะครับฐานเดียวกัน จับเลขชี้กำลังมา ลบกันนะครับฐานเดียวกันหารกัน นะครับจับเลขชี้กำลังมาลบกันกลายเป็น2ยกกำลัง2นั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่1นะครับ จงเขียน 27 ยกกำลัง 3 คูณกับ 9 ยกกำลัง 2 นะครับ ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก ข้อนี้ทำยังไงดีครับ ข้อนี้เราก็จะต้องเปลี่ยน 27 ให้เป็นเลขยกกำลัง แล้วก็เปลี่ยน 9 ให้เป็นเลขยกกำลังเช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับ วิธีทำ 27 ยกกำลัง 3 คูณกับ 9 ยกกำลัง 2 27 มันก็คืออะไรครับ 3 กำลัง 3 แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3 9 เปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังคือ 3 กำลัง 2 แล้วทั้งหมดยกกำลัง 2จากนั้นเราใช้สมบัติของเลขยกกำลังครับ แจกแจงเข้ามาเป็น 3 ยกกำลัง 3 คูณ 3 เป็น 9 และคูณกับ 3 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดยกกำลัง 2 กลายเป็น 3 ยกกำลัง 2 คูณ 2 คือ 4 นะครับ ฐานเดียวกันคูณกันเราจับเลขชี้กำลังมาบวกกันกลายเป็น 3 ยกกำลัง 13 ครับ โอเคนะครับได้ครับคราวนี้มาดูตัวอย่างที่2นะครับ จงเขียน8ส่วน6ทั้งหมดยกกำลัง 2 คูณกับ 12 ยกกำลัง 3 ให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะเปลี่ยน 8 ให้เป็นเลขยกกำลังนะครับ 6 กับ 12 ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังได้โดยตรง เราต้องทำการแยกตัวประกอบออกมานะครับ8ส่วน6ทั้งหมดกำลัง 2 คูณ 12 ยกกำลัง 3นะครับ 8 มันก็คือ 2 คูณกันทั้งหมด 3 ตัวก็คือ 2 กำลัง 3 6 เราแยกเป็น 2 คูณ 3 นะครับ แล้วทั้งหมดยกกำลัง 2 12 เราแยกเป็น 4 คูณ 3 ถูกไหมครับ แต่ 4 มันคือ 2 กำลัง 2 เพราะฉะนั้น 12 คือ 2 กำลัง 2 คูณ 3 แล้วทั้งหมดยกกำลัง 3 ครับ พจน์แรกนะครับ2กำลัง3ทั้งหมดกำลัง2เป็น2กำลัง6หารด้วย2แจกแจงเข้ามาครับเป็น2กำลัง2คูณ3กำลัง2 2กำลัง2แจกแจงเลขยกคูณ3ทั้งหมดกำลัง3แจกแจง3เข้ามาเป็น2ยกกำลัง6คูณ3ยกกำลัง3คราวนี้จัดกลุ่มนะครับจะเห็นว่า ตัวนี้ มีฐานเดียวกันคือฐาน2นะครับคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันและหารกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันกลายเป็น2ยกกำลัง6บวก6แล้วลบ2นะครับ ส่วนก้อนนี้มีฐานเหมือนกัน นะครับฐานเดียวกันคูณกันฐานเดียวกันหารกันจับเลขชี้กำลังมา ลบกันนะครับเพราะนั้นคูณ3กำลัง3ลบ2 2กำลัง6บวก6ลบ2นะครับ6บวก6ลบ2กลายเป็น2กำลัง10คูณกับ3กำลัง3ลบ2ก็คือ3กำลัง1เพราะนั้นเราได้คำตอบ นะครับคือ2กำลัง10คูณ3ครับ มาดูตัวอย่างต่อมา จงเขียน10กำลัง3คูณ5กับกำลัง2หารด้วย2กำลัง4คูณ5กำลังลบ2นะครับให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และมีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก เช่นเดียวกันเราก็ต้องเปลี่ยน10ให้เป็นเลขยกกำลังแต่10ไม่สามารถเขียนเป็นเลขยกกำลังได้เราก็ทำการแยกตัวประกอบมานะครับ เปลี่ยน10กำลัง3คูณ5กำลัง2หารด้วย2กำลัง4คูณ5กำลังลบ2ให้กลายเป็น10ก็คือ2คูณ5ทั้งหมดยกกำลัง3คูณด้วย5กำลัง2หารด้วย2กำลัง4คูณ5กำลังลบ2นะครับ จากนั้นเราทำการแจกแจง3เข้ามาเป็น2กำลัง3คูณ5กำลัง3คูณ5กำลัง2หารด้วย2กำลัง4คูณ5กำลังลบ2จากนั้นให้นักเรียนพิจารณานะครับ พจน์ที่มีฐานเท่ากัน นะครับคือ2กำลัง3กับ2กำลัง4แล้วก็ 5กำลัง3คูณ5กำลัง2หารด้วย5กำลังลบ2นะครับ2กำลัง3หาร2กำลัง4กลายเป็น2กำลัง3ลบ4คูณอยู่กับ5กำลัง3คูณ5กำลัง2หารด้วย5กำลังลบ2ก็กลายเป็น5กำลัง3บวก2ลบด้วยลบ2เพราะนั้น2กำลัง3ลบ4กลายเป็น2กำลัง ลบ1 5กำลัง3บวก2ลบด้วยลบ2กลายเป็น5กำลัง3บวก2แล้วบวก2กลายเป็น5กำลัง7นะครับแต่2กำลังลบ1เราจะต้องทำให้เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยน2กำลังลบ1กลายเป็น1ส่วน2คูณกับ5กำลัง7หรือ5กำลัง7ส่วน2นั่นเองครับ โอเคนะครับสำหรับ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม นะครับ หลักๆนะครับอยากให้นักเรียนนะครับ เข้าใจนิยามนะครับที่ว่า a กำลัง0มีค่าเท่ากับ1นะครับและ a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n รวมถึง สมบัติของเลขยกกำลังที่ว่าฐานเดียวกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน เลขชี้กำลังซ้อนกันให้นำเลขชี้กำลังที่ซ้อนกันนั้นเข้ามาคูณนะครับ a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะได้ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับ ถ้าฐานเกิดจากผลคูณของ2จำนวนนะครับให้เราเอาเลขชี้กำลังนั้นแจกแจงเข้ามานะครับ a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n ได้ a กำลัง n คูณ b ยกกำลัง n เช่นเดียวกัน ฐานเกิดจากผลหาร นะครับ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n ก็จะได้เป็น a กำลัง n ส่วนด้วย b ยกกำลัง n นะครับและฐานเดียวกันหารกันให้นำ เลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ a กำลัง m หาร a กำลัง n ได้ a ยกกำลัง m ลบ n นะครับ เพิ่มเติมให้นักเรียนนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้รับหนังสือคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นม.5 นะครับ ให้นักเรียนลองเข้าไปศึกษาตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2และตัวอย่างที่3เพิ่มเติมในหน้าที่5นะครับ แล้วให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ 1.1 ข้อ 1 กับข้อ 2 นะครับเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนในเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม นะครับและหลังจากที่นักเรียนนะครับศึกษาจากคลิปนี้แล้วนะครับ ก่อนที่จะ ทำแบบฝึกหัดนะครับ ก็ให้นักเรียนทุกคนสแกน QR code นี้เพื่อเป็นการลงทะเบียนเข้าชั้นเรียนด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนคนใดที่มีข้อสงสัยนะครับ ในตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่างหรือแบบฝึกหัด 1.1 นั้นนะครับ นักเรียนสอบถามเข้ามาผ่านทางไลน์กลุ่มของครูประจำวิชานะครับ หรือใน ทักในแชทของกลุ่ม Facebook มาก็ได้นะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่ใน เรื่องถัดไปนะครับวันนี้